สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีเสื้อตัวนี้มาแบ่งปันนะคะ เป็นเสื้อลายง่ายๆ ลักษณะของเสื้อจะเป็นคอปาด แขนจะเป็นแขนกระดิ่งนะคะ แขนจะเป็นระบายอย่างนี้นะคะ ลักษณะของเสื้อนี้เอ่อคอนี้ถ้าใครไม่อยากได้ปาดมากขนาดนี้ เราก็ถักให้มันเอ่อเข้าๆหน่อยก็ได้นะคะ แทนที่ว่าเราจะใช้ไอ้จำนวนดอกที่เป็นคอเยอะเราก็ใช้ให้มันน้อยลงนะคะสำหรับครูนี้ครูจะทำใส่ได้สองลักษณะก็คือว่ามันก็จะจะขึ้นมาในขนาดนี้นะคะ หรือว่าจะให้มันปัดปาดลงก็ได้ด้วยลักษณะของด้ายเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้อ่าเราจะปัดปาดลงมาอย่างนี้ก็ได้ หรือจะขึ้นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ แขนก็จะเป็นแขนกระดิ่งระบายน่ารักน่ารักตัวเสื้อจะเป็นลายเดียว จะถักเอวลอยหรือว่าจะถักขนาดความยาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรา เพราะเวลาครูสอนนี่ครูจะสอนพื้นฐานนะคะ แขนเหมือนกัน แขนกระดิ่งนี้เหมือนกัน ถ้าใครอยากจะได้ระบายให้มันยาวลงมากว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ถักเอาสำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์สองนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยโซ่ห้านับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้านะคะ ทำให้มันเป็นวงกลมโดยทางลงมาช่องแรกนะคะ แล้วก็ดึงผ่านไปเลย โซ่สามหนึ่งสองสามพอหนึ่งคอ ลงตรงนี้ นับหนึ่งพอหนึ่งคอ นับสองนะคะ โซ่สองพอหนึ่งคอ ลงที่เดิม หนึ่งครั้ง สองครั้ง โซ่หนึ่งสองสามหันหลังกลับนะคะ พอหนึ่งคอ ลงนี้ มันจะมีช่องให้เราลงอยู่แล้วนะคะ นับหนึ่ง นับสอง โซ่สอง พอหนึ่งคอ ลงช่องเดิม นับหนึ่ง นับสอง โซ่สามหนึ่งสองสามหันหลังกลับ พอหนึ่งคอ ลงช่องนี้ นับหนึ่ง นับสอง โซ่สอง พอหนึ่งคอ ลงอีกสองครั้ง หนึ่ง สอง โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอนับหนึ่ง นับสอง โซ่สอง ลงอีกสองครั้งนับหนึ่งนับสอง โซ่สามหนึ่งสองสามหันหลังกลับ พอหนึ่งคอสองครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคออีกสองครั้ง เราจะทำวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะจนได้ความยาวของรอบคอเป็นที่ต้องการ ถักมานะคะ หลังจากที่เราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการแล้วนะคะก็ จะทำเป็นวงกลมเราก็จะทำเป็นวงกลม นะคะก่อนที่จะทำเป็นวงกลมต้องดูก่อนนะว่ามันบิดไหม อ่า พอได้ที่แล้วนะคะเราก็จับสองตัวนี้รวบเข้าด้วยกัน อ่ะโดยที่เราถัก โซ่สามขึ้นไปก่อนนะคะหันหลังกลับ พอหนึ่งคอลงไปหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าแล้วก็หยิบตัวที่จะเชื่อมมานะคะ คอทอลงไปหนึ่งครั้งแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป จะได้แบบนี้ นะคะ พอหนึ่งคอกลับมาลงช่องที่มันไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์ เราก็จะลงพอหนึ่งคออีกสองครั้ง นะคะก็จะได้นี่ละ มันก็จะเชื่อมกันละเห็นไหมคะ ต่อมานะคะเราก็จะขึ้นแถวใหม่ไปเลยโดยช่องแรกเราจะโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดพอสองคอ ลงช่องเดิม ดึงออกทีละสองนะคะ โซ่สองพอสองคอ ลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่สองพอสองคอลงอีกหนึ่งครั้ง พอสองคอนี่ก็คือพันสองครั้งนะ โซ่สองย้ายมาช่องใหม่ มันจะมีช่องให้ลงอยู่แล้วนะคะ จากการที่เราทำโซ่สาม โซ่สองพอสองคอลงอีกหนึ่งครั้ง โซ่สองพอสองคอ ช่องถัดมา แถวนี้เราจะใช้โซ่สองทั้งหมด แล้วก็พอสองคอลงช่องละสี่ขา นะคะลักษณะงานจะเป็นแบบนี้สำหรับแถวนี้ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เรามาดูลักษณะของการจบแถวนี้นะคะหลังจากที่เราถักจนมาชนกันแล้วนะคะ เราจะจบแถวนี้โดยการพัน พอพอหนึ่งคอพันหนึ่งครั้งแล้วก็แทงลงมานับหนึ่งสองสามสี่ห้านับมาห้าช่องแล้วก็แทงลงไป ดึงออกทีละสอง อ่ะ มันก็จะได้แบบนี้นะคะมันก็จะได้มาอยู่ตรงกลางแบบนี้ สำหรับการจบแถวนี้นะคะ ต่อมานะคะให้เราถักโซ่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดพอสองคอลงช่องนี้ โซ่สองพอสองคอลงช่องเดิม โซ่สองพอสองคอลงช่องเดิม โซ่สองพอสองคอลงช่องถัดมาแต่เป็นแบบนี้นะคะลงช่องนี้เลย ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ ก็คือเราจะถักลายดอกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราจะ ย้ายมาลงช่องตรงข้าม นะคะ ดอกมันจะสลับกัน ถักวนมานะคะ เรามาดูวิธีการจบแถวใหม่อีกครั้งนะคะ เมื่อเราถักจนมาจบกันแล้วนะคะ อ่า เราถักจนมา ครบแล้วเราจะจบแถวลายนี้โดยวิธีพอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นับขึ้นไปห้าช่อง แทงลงมาแบบนี้ ดึงออกทีละสอง มันก็จะได้อยู่ตรงกลาง เมื่อได้อยู่ตรงกลางเราก็เริ่มแถวใหม่โดยโซ่เจ็ด พอสองคอลงช่องเดิม เริ่มถักดอกมัน เราก็จะจบแถวที่สามเหมือนเดิมนะคะ คือพอหนึ่งคอแล้วก็ลงช่องที่ห้า มันก็จะได้อยู่ตรงกลางตรงนี้ อ่า ลักษณะงานของแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแถวที่สาม เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นแถวที่สี่ แถวที่สี่นี้เราจะแยกแขนนะคะ โดยให้เรานับจำนวนดอกตรงนี้ นะคะ ให้เรานับจำนวนดอกว่ามีอยู่เท่าไหร่ สำหรับเสื้อตัวนี้จำนวนดอกของครูจะอยู่ที่สี่สิบสองนะคะ ก็เอาสี่สิบสองตั้งนะคะ หารด้วยสี่ก็จะได้ สิบจุดห้า นะคะ เศษนี้ไม่ต้องไปสนใจมันปัดเป็น ปัดเป็นสิบเลยนะคะ แล้วเราก็มาวาดรูปคอ แล้วเราก็แบ่งออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้จะอยู่ที่สิบใช่ไหมคะเราก็เอาสิบตั้งไว้ก่อน สิบ อันนี้มันเศษมันจุดห้าเราก็มาบวกข้างหลังอันนี้คอหลังคอหน้า อันนี้คอหน้านะ อันนี้คอหลัง อ่า คราวนี้นะคะคราวนี้ครูจะให้ลบตรงช่วงแขนเนี่ย ครูจะให้ลบตรงนี้สอง อันนี้ก็ลบสอง นะคะเพื่อมาบวกตรงนี้ สอง บวกสอง อันนี้ก็จะเป็น สิบสามอันนี้ก็จะเป็น แปดนะคะอันนี้ก็จะเหลือแปด อันนี้ก็จะเป็นสิบสาม นะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ครูให้ลบออกสองให้มาบวกคอหน้ากับคอหลังนะคะคอหน้าคอหลังเท่ากันนะฉะนั้นจำนวนที่ได้ก็จะต้องเป็นแค่นี้ นะคะ คอหน้าคอหลัง อันนี้ช่วงแยกแขนนะคะเมื่อเราได้ตัวเลขแล้วก็ให้เรามานี่นะคะมาทำสัญลักษณ์ไว้ นะคะมาทำสัญลักษณ์ไว้ก็นับไปเลยนะคะจะนับวนข้างไหนก็ได้นะคะเมื่อได้แล้วเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เราจะมาทำวิธีแยกแขนกัน